เดี๋ยวนี้หนูครบ 3 เดือนแล้วนะ ครบ 3 เดือนแล้วนะครับ น้องเมทัลครบ 3 เดือนแล้วนะครับ ให้เป็นคนสวยพ่อนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ให้คนสวยเหรอ เออ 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 ว้าว
เก่ง อาเก่ง ตบมืออาเก่ง เปิดเป็นเปล่า เปิดเป็นเปล่า ตรงไหนวะ เปิดตรงไหน เอาเปิดตรงไหนคะ เอา ค่อยๆ ค่อยๆ ไปใกล้ๆ ก่อน ค่อยๆ เออ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน
ยิ้ม
ยิ้มหวานก่อนเร็ว ยิ้มหวานก่อน เออ
ปิด
แทนคุณ ไหนท่าน สะพายกระเป๋าเร็ว
พ่อจ๋า มีของพ่อ กดตรงนี้เหรอ
ตรวจแล้ว พ่อกดไปแล้ว เดี๋ยวท่านจะพายกระเป๋า
พ่อ พ่อ พ่อ
ไปไหน ท่านไปไหน ถ่ายไปแล้ว พ่อกดไปแล้วนี่ นี่พวกเราสามคน เดี๋ยวก่อน กล้องหน้าอยู่ไหน ไม่มีเลย
พ่อ พ่อ
โอ้โห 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 ดูโพสท่า กระเป๋าให้พี่ไป โอ้โห ดูโพสท่า นี่อ่ะ นี่ นี่ เฮ้ยอ่ะ เป็นท่าอะไรอ่ะ
ท่าแบบนี้ไง ท่ายังไง
โอ้โห ไปท่านไป ไป เข้ากล้อง ไปแล้ว <laughs> ไหนทำท่าก่อน ท่านทำท่าไงท่าน ท่านทำท่ากับพี่คุณเร็ว หนึ่ง สอง สาม นี่ ท่านทำไง เออ กระเป๋าอ่ะ เออ ให้น้องถือบ้างดิ ท่านเดินมาหาพ่อเร็ว เร็ว ท่านเดินมาเร็ว โย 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 โย
Inside the morning
บึ้นบึ้น บึ้นบึ้น อปะทะเยอปะติเทเทนาอปะทะยาอปะติเทเทคืออปะทะยืออปะติกึดกึดกึด ต้องมาเลยเดี๋ยวตกมาเร็ว มาเร็ว กา
กา
แฟ
บา
รวมกันกาแฟ
อยากแพ้
กัน
อ่ะไป อ้ำ เยี่ยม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  เยี่ยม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  อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ อ้ำ เยี่ยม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  โอ้โอ้อร่อยค่ะ อืมเยี่ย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 ม อืม อืมลูกข้าวเหนียวของแท้ อืม อืมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อืมอร่อยมากเลย
แม่
ค่ะขอบคุณมากนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ
กินเลย กินเลย
อืม โอเค ผัดกันเหรอ อ้าวท่านเอาไป
แม่พี่นะ
พี่เป็ด
5 4 5 6 8 5
เก่งมาก รสชาติไง
ชอบ